กรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้รับฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องในวันที่ 5 ตุลาคม 2568 ซึ่งทำให้พื้นที่หลายแห่งต้องเผชิญกับปริมาณฝนที่สูงมาก จนเกิดปัญหาการเร่งระบายน้ำในถนนสายหลักหลายจุด ทั้งนี้ปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้คือที่บึงหนองบอนประเวศที่มีฝนตก 122 มิลลิเมตรและมีรายงานว่าถนนสายหลักกลับมาแห้งเป็นปกติแล้ว แต่เมื่อพูดถึงการติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำท่วมมีหลายวิธีที่สามารถใช้ได้เช่นเว็บไซต์รายงานน้ำท่วมกรุงเทพมหานครหรือ Facebook ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครและยังมีเรดาร์ตรวจอากาศที่หนองจอกและหนองแขมที่ช่วยให้เราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศและน้ำท่วมในเมืองไทยอย่างเรียลไทม์ แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าพิจารณาการติดตามสภาพอากาศและน้ำท่วมไม่ใช่เพียงแค่การดูข้อมูลและสถานการณ์เท่านั้นแต่ยังมีผลกระทบต่อการตัดสินใจและการปฏิบัติของเราในชีวิตประจำวันอีกด้วย ถ้าเราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศที่แปรปรวนจะมีผลต่อการเลือกเสื้อผ้าและการเตรียมความพร้อมในการเดินทางหรือกิจกรรมต่างๆอย่างไรการเข้าใจและติดตามสภาพอากาศไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่น่าสนใจเท่านั้นแต่ยังมีความสำคัญต่อการป้องกันและเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วย เมื่อพูดถึงการติดตามสภาพอากาศและน้ำท่วมมีความสำคัญมากต่อการป้องกันและเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติการเข้าใจและติดตามสภาพอากาศไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่น่าสนใจเท่านั้นแต่ยังมีความสำคัญต่อการป้องกันและเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วยการเตรียมความพร้อมและการป้องกันเช่นนี้จะช่วยให้เราได้รับความปลอดภัยมากขึ้นและเพิ่มความมั่นใจในการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ